สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ 2 วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องรากและลักษณะของใบไม้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะ รูปภาพที่คุณครูอ้อมให้เด็กๆดูคือรูปภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือรูปภาพต้นไม้นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาบอกส่วนประกอบของต้นไม้ เรื่องรากแล้วก็ส่วนใบของต้นไม้นะคะ รากนะคะจะมีหน้าที่ทั้งหมด2อย่างค่ะ หน้าที่ที่1ของรากคือ ยึดลำต้นให้ตรง ไม่ให้โค่นล้มได้ง่าย เมื่อเวลามีฝนหรือพายุมาแรงๆนะคะ เราก็จะมีรากยึดกับพื้นดิน เพื่อให้ต้นไม้ของเราแข็งแรง และก็ไม่หักง่ายนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนของรากของเรานะคะเด็กๆ หน้าที่ที่2ของราก ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุอาหาร ที่อยู่ใต้ดิน ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ใบไม้ และก็ดอกนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ ลักษณะของใบพืช ใบของพืชส่วนมากมีสีเขียว ทำหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืช ใบของพืชมีลักษณะเป็นแผ่นแบน มีส่วนต่างๆที่สำคัญคือ ก้านใบ แผ่นใบ และขอบใบค่ะเด็กๆ คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆมาดูส่วนประกอบของใบกันนะคะ ส่วนแรกคือก้านใบ ก้านใบจะอยู่ติดกับกิ่งใบค่ะเด็กๆ ส่วนที่2เรียกว่าแผ่นใบ จะอยู่ใกล้กับก้านใบนะคะเด็กๆ และส่วนที่3ขอบใบ ขอบใบจะอยู่ริมนอกสุดของใบนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมารู้สีของใบกันค่ะ พืชส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว สีเดียวเลยนะคะ และก็จะมีพืชบางชนิดมีหลายสีเลยค่ะ ตัวอย่างอย่างเช่นรูปนี้นะคะ ต่อมาคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆมาดูรูปร่างของใบกันค่ะ รูปเข็ม มีลักษณะใบเล็กแหลมยาวคล้ายเข็ม เช่นใบไผ่ ใบมะพร้าว รูปภาพที่2นะคะ รูปแถบ ใบยาวและแคบ ขอบใบเกือบขนานกัน เช่น ใบผักบุ้ง รูปภาพที่3รูปวงกลม ใบมีรูปร่างคล้ายวงกลม เช่น ใบบัวนะคะเด็กๆ รูปที่4รูปเคียว ใบมีรูปร่างโค้งงอคล้ายเคียวหรือพระจันทร์เสี้ยว เช่น ใบเตยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดมาฝากนะคะ หนังสือวิทยาศาสตร์หน้าที่2 คำสั่ง ให้นักเรียนเขียนตัวเลข 1 2 3 และ 4 ลงในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับขั้นตอนการสำรวจของใบไม้ อันดับแรกนะคะ คุณครูก็จะมีคำถามว่า วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปเลือกใบไม้ที่เด็กๆพบเห็นอยู่แถวบ้านนะคะ และให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าใบไม้ที่เด็กๆได้มานะคะ มีลักษณะรูปร่างลักษณะอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงกลม รูปเคียว รูปแถบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ โดยคุณครูตั้งคำถามใช่ไหมคะ ก็จะให้นักเรียนใส่หมายเลข1ลงไปค่ะ หลังจากที่ตั้งคำถามแล้วคุณครูก็ได้ให้นักเรียนไปสำรวจถูกไหมคะ นักเรียนก็จะต้องสั่งหมายเลข2นะคะ หลังจากที่นักเรียนสำรวจเสร็จแล้วนักเรียนก็จะต้องกลับมาตอบคุณครูว่าใบไม้ที่นักเรียนนะคะได้ไปดูมา เป็นลักษณะใบอย่างไร นักเรียนก็จะมาใส่เลขที่3หลังจากนั้นนักเรียนก็จะต้องนำมาเสนอคุณครู นักเรียนก็จะต้องใส่หมายเลขที่4ลงไปค่ะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดที่2วิทยาศาสตร์หน้าที่3คำสั่ง ให้นักเรียนสังเกตภาพและเขียนคำตามรอยปะ เด็กๆดูนะคะ ภาพที่อยู่ด้านล่างตรงกระถาง เขาเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เขาเรียกว่ารากนั่นเอง เวลาเด็กๆสะกด อ่านว่าลออากอลาก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ลออากอลาก หลังจากที่เด็กเขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเขียนเส้นนะคะ ตามรอยปะของรากเราได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดของคุณครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ